สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วค่ะ เช้าวันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยความสดใสนะคะ พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
สดใสทั้งกระดานทีเดียวนะครับสีเขียวสดใสทั้งไทยและก็ภูมิภาคนะครับความสำคัญของการผลักดันตลาดหุ้นทั่วภูมิภาควันนี้ปัจจัยคงเป็นเรื่องของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาร์ เซป นะฮะผลักดันกันมา
อืม
แปด ปีที่สุดแล้วความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจที่จะมีความใหญ่หนึ่งในสามของโลกสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับความคาดหวังการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโลกในหุ้นส่วนกลุ่มนี้มีความคาดหวังอย่างเต็มเปี่ยมทีเดียวครับส่วนปัจจัยในสหรัฐเองคุณทรัมป์ออกมาทวิตนะครับเมื่อวานนี้เป็นการทวิตครั้งแรกที่ยอมรับว่าเขาแพ้เลือกตั้งแต่บอกว่าการชนะของคุณไบเดนมีการโกงเกิดขึ้นคือเหมือนจะถอยแต่ยังไม่ถอยสักทีนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ <laughs> อ่านะคะ
ก็ยังมีการชี้แจงตามสไตล์ของแกนะครับยังคงไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยกระบวนการหลายๆฝ่ายก็เชื่อว่าคุณไบเดนนี่แหละก็ยังคงเป็นผู้ที่จะเข้ามาเป็นประธานาธิบดีนะครับเพียงแต่ว่าระหว่างทางก็อาจจะมีปัจจัยที่สะดุดอยู่บ้างนะครับแต่ที่สุดแล้วมาตรการต่างๆน่าจะผลักดันต่อไปได้ขณะเดียวกันวันนี้เองในไทยก็ต้องติดตามเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี นะครับซึ่งปรากฏว่าติดลบน้อยกว่าที่คาดการไว้ด้วย
ใช่ค่ะ ออกมานะคะในไตรมาสที่ สาม นะคะ ติดลบไป หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ เพราะว่าตลาดคาดการเอาไว้ติดลบสักประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าเรามองไปไม่ใช่เพียงแค่บ้านเรานะคะ ตลาดหุ้นทางด้านของญี่ปุ่นเอง ก็ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสแล้วค่ะ หลังจากเขามีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่ สาม เติบโตเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ไตรมาสนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ อัตราการเติบโตนั้นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหนือกว่าที่คาดหมายเอาไว้ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสดงให้เห็นว่าเริ่มมีภาพของการฟื้นตัวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นภาพรวมเหล่านี้จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นลัด Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนพี่ตั๊กครับ
พี่เปียกครับสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์มีแต่ข่าวดีนะฮะสัปดาห์ก่อนเล่นกันเรื่องธีมวัคซีนแต่ว่าสัปดาห์นี้การตกลงข้อตกลง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อาร์ เซป แล้วก็เรื่องของการเดินหน้า จี ดี พี ของไทยปีนี้อาจจะติดลบแค่
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคาดกันไว้ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้มุมมองจากทางสภาพัฒน์มันจะมีผลต่อโมเมนตัมยังไงบ้างครับพี่เปียกครับ
ครับ โอ้ดิ มีผลทำให้ดัชนีอาจจะไปได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับพี่
โอ
โอ
ตั๊กครับ
้ครับ
้ ค่ะ มุมมองเชิงบวกเป็นอย่างนั้นเลยเหรอคะ
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับเราขายกันตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ
ครับ <laughs> พักก่อนใช่ไหมฮะ
<laughs>
เราเราขอขอเอาเงินไปใช้บ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ แสดงว่ามันจะไปไม่ไกลเหรอคะ ถ้าหากว่ามองไปที่
ไม่
หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ตรงนี้มันฐานสักประมาณ หนึ่งสามห้าศูนย์ ก็น่าจะยืนอยู่ไหมคะ
ครับยืนอยู่ครับแต่ว่ามันจะใช้เวลานิดนึงครับมันจะสวิงไปสวิงมา
อืม
อืม
ไอตอนขยับจาก
ฮึ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย จะต้องเป็นลักษณะเป็น selective อะครับเป็นตัวตัวไปอะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้หุ้นหุ้นอย่างแบงก์มันจะไม่ขึ้นทุกตัวนะครับมันจะเป็นบางตัวที่ขึ้นนะครับ
ครับ
อันนั้นเราเราเราถ้าเราตรงนี้มันขึ้นหมดทุกตัวแล้วครับที่มันขึ้นมาอยู่ปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
อือฮึ
อันนั้นถ้าเราจะ take profit เนี่ยเราก็ไปลุ้นเอาอีกทีว่าไอ้ตัวที่จะซื้อในรอบต่อไปเป็นตัวอะไรเนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในช่วงนี้ครับ
อ่าค่ะ
อือฮึ
คือเราเห็นทางขึ้นแล้วครับเพียงแต่ว่าไอ้อาการที่จะโฮจากตรงนี้ไปถึงไอ้พันสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่เราซื้อก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยในเมื่อมันขึ้นมาครบทุกตัวแล้วเนี่ยเราก็เอามาตรงนี้แหละครับเออ
ขึ้นมารับแล้ว ก็ผ่อนไปบ้างนะคะ
อ่าใช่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 
ค่ะพี่เปียคะ ถ้าหากว่าเราดูเนี่ยนะคะ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่ สาม ของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเขาออกมาเป็นบวกหมด ยกเว้นประเทศไทยเนี่ยแหละติดลบนะคะ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะว่าเศรษฐกิจไทยดูค่อนข้างอ่อนแรงหรือว่าอ่อนแอนะคะ
หกจุดสี่ น่าจะเป็นน่าจะเป็น Q on Q หรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันมี year on year ออกมาบวกเท่าไหร่ครับมันมีอีกตัวเลขมันต้องมีตัวเลขอีกตัวครับ
อือ ฮึ อือ
อืม
เออมันจะมี
ฮึ
Q
ค่ะ
ไตรมาสที่สองเทียบกับไตรมาสที่สามเนี่ยน่าจะเป็นบวกครับ
อ่า
ครับอือฮึ
ส่วนไตรมาสที่สามปีนี้เทียบกับไตรมาสที่สามปีแล้วคงเป็นลบครับ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
แต่ถ้าตัวเลขผมผมยังเพิ่นว่าเพิ่งเข้ารายการยังไม่ได้เห็นตัวเลขนะครับแต่
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าบอกบอกว่าหกจุดกว่าเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
อือฮึทั้งปีนะครับ
อืมถือว่าใช้ได้เลยครับแล้วก็การฟื้นตัวไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นทั่วโลกเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วตอนนี้ step ในเมืองไทยผมว่าทำได้ค่อนข้างดีมากค่อยๆผ่อนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่เห็นข่าวที่ภูเก็ตละเริ่มเริ่มเริ่ม
อือฮึ
run ละ
ครับ
ภูเก็ตสมุยอะไรประมาณนี้อีกหน่อยก็จะมากรุงเทพแล้วนะครับ
อือฮึ
ส่วนเพื่อผู้ติดเชื้อไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ
ติดแน่นอนอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า
<chuckles>
เราเราเรามีกระบวนการ ค่อนข้างแข็งแรงครับที่จะต่อสู้ก่อนกับไอ้พวกนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับรอบสองไม่น่ากลัวเลยครับ
ควบคุม อา ครับ
แล้ววัคซีนเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าไม่รู้เห็นก็ทาง จะมีอีกตัวหนึ่งประกาศออกมานะครับและอีกอีกสองทั้งจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวานะครับ
อืม
ก็จะมีการประกาศวัคซีนที่ที่ที่เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อือฮึ ครับ
โดยรวมๆแล้ว เอ่อจะเป็นข่าวดีนะครับ
ครับ
เรื่องการเมืองภายในประเทศก็เบามากนะครับเท่าที่ผมดูนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ พี่ปีครับทีนี้
ดูดีครับแล้วงบที่ประกาศที่ออกมาสองสามสองสามวันที่ผ่านมานี่ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดมากกว่าแย่กว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับออกมาดีเหมือนกันครับ
อะฮะ อา ครับ อือฮึ ก็ถือว่ามีมุมมองเชิงบวกทั้งนั้นเลยนะครับทีนี้พี่เปียครับนักลงทุนบางส่วนอาจจะยังมีคำถามอยู่ไอ้รถไฟขบวน หนึ่งพันสองร้อย จุดตรงนี้มันจะกลับมาอีกไหมหลังจากที่ไปแล้วหรือว่าจะกลับมาชะลอให้คนที่ตกขบวนรอบนี้เนี่ยกลับมาซื้อได้อีกเมื่อไหร่ฮะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีแล้วใช่
เขา
อ่
ไหมครับ
อุตส่าห์วนวนไปรับที่
า
ครับ
พันสองแล้วพี่ก็ไม่ขึ้นกันนะครับ
อ๋อ
<laughs>
ตัดสินใจไม่ถูก
พี่ก็กลัวพี่ก็กลัวไปกลัวมาซื้อดีไม่ซื้อดีอยู่งั้นนะครับพี่เรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
แล้วครับ
ค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้พี่เหลือทางเดียวพี่พี่จะสู้กับผมในรอบต่อไปหรือเปล่า
อ่
อือฮึ
แต่ว่ามันจะเป็น
า
selective buy นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
งั้นก่อนที่จะไป Selective Buy ตัว Top Pick เนี่ยนะคะ สอบถามไปที่ตัวนี้ก่อนละกัน เอส ที จี ที เล่นกำไรมาหลายรอบนะคะ พอเจอวัคซีนเดี๋ยวจะมีข่าวดีอีกเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ย rebound กลับขึ้นมา แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
ผมคิดว่าน่าจะต้องขายนะครับแถวแปดสิบบาทเนี่ย
ค่ะ
อืมฮึ
แนวแนวต้านทางเทคนิคอยู่ที่แปดสิบถึงแปดสิบสองครับพี่แพท
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ไอ้ไอ้ไอ้ข่าวเรื่องไวรัสโคโรนาที่ระบาดอยู่ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาตอนนี้มันตัวเลขมันหนักขึ้นนะครับ แล้วก็บางบางประเทศอาจจะมีล็อกดาวน์ด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันต้องสู้กับข่าววัคซีน
ครับ อืมฮึ
เอ่อวันนี้โคโรนาไวรัสเพิ่มขึ้นไอ้ไอ้ เอส ซี จี ที ก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่ เอส ซี จี ที มีข่าวดีเรื่องปันผลเรื่องแตกพาด้วยนะครับ
อา
ครับ
แล้วก็จะย้ายไม่ใช่จะย้ายจะเทรดเป็น dual market นะครับสองตลาด
ค่ะ
เป็นข้อมูลเฉพาะตัวเพราะนั้นข่าวดีออกหมดแล้วในความเห็นผมนะครับ
ครับ อ่าฮะ
แปดสิบถึงแปดสิบสองเป็นจุดขายครับ
ครับมาอีกสองตัวครับพี่เปียกแนะนำเสมอมาเลยคือ เอ โอ ที กับมินครับณจุดนี้เองราคาที่มันขึ้นมาแล้วนักลงทุนบางส่วนอาจจะมีคำถามตามได้ไหมฮะ
ครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ผมไม่แน่ใจว่ารอบต่อไปจะเป็น
ขายบ้าง
เอ โอ ที หรือเปล่านะครับ
อ๋อ
<laughs>
เพราะฉะนั้นกรุณาขายออกไปก่อนดีไหมครับแล้ว
อืม อ
ครับ
ก็
ืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่า
เออเออเออ
ไอ้รอบหน้ามันจะเป็นมินหรือ เอ โอ ที คราวนี้เราจะรู้ไงว่ารอบหน้าหรือเป็นมันจะทำ new high ครับพี่
อ้อใช่ค่ะ
ครับ
พี่แพน
ค่ะ
อืมฮึ
เห็น new high ของ เอ โอ ที เห็น new high ของมิน
อ
อืมฮึ
ถ้าอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าตอน
า
index ขยับไปสักพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดสิบแล้วมันทำ new high ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเป็นตัวนั้นแหละครับ
อา
อื มฮึ
ตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเงินฝรั่งที่เข้ามาเนี่ยอย่าไปคิดว่าฝรั่งเข้ามาแล้วเขาจะซื้ออย่างเดียวนะครับ
อืม
เขามีขายสลับหุ้นบางตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ซื้อได้ขายเป็นนะฮะฝรั่งตอนนี้
เขาขายเป็นด้วยนะครับเขาไม่ได้ซื้อ
<laughs> ครับ
<chuckles>
เป็นอย่างเดียวนะครับเขาโชว์การขายมาหลายปีให้เราดูแล้วนะครับ
ค่ะ อา
ครับ
แล้วระหว่างนี้พอจะเก็บตัวไหนติดปลายนวมไปได้บ้างไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับคือจริงๆมันขึ้นมาหมดเลยผมผมผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่าผมอยากเห็น
ค่ะ อืม ให้มันถอยลงมารับหน่อย
ในรอบต่อไปให้ให้ชัดๆก่อน
อา
อืมฮึ
ค่ะ
แบงก์ก็น่าสนใจหลายตัวนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ
อืมฮึ
ค่ะ
ไฟฟ้าพวกนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดที่ที่ผมเห็นงบออกมาดีมากคือทางยานยนต์นะครับ อาปิโก้ไฮเทค
ครับ
อา
นะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้น่าสนใจพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอจังหวะย่อสวยๆรับเข้ามานิดหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
โดยรวมๆวันนี้ขออนุญาต
ได้ค่ะ ค่ะ
ออกขายครับ
อาค่ะ
ครับ อืม
ได้เลย ล็อกกำไรไว้บ้างนะคะ
ครับครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่เปี๊ยกคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหมมาด้วยเสียงสดใสนะคะ
ครับ
บรรยากาศดูทุกอย่างเนี่ยชื่นมื่นนะคะ เพียงแต่ว่าจะไปต่อจากนี้เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นเป้าหมายหลักเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่คาดการเอาไว้เหมือนกับในช่วง
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา รับข่าวดีใหญ่ๆของตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเรื่องของวัคซีนมาเรื่องของ
อ่า
อาร์ เซป นะคะ ดังนั้นค่ะ ภาพรวมตอนนี้นักลงทุนอาจจะต้องหยุดพักหายใจหายคอกันบ้าง
คืออากาศเย็นๆฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะพักเหรอเที่ยว <laughs> ค่ะ
เอาตังค์ไว้ก่อนเที่ยวไว้ก่อนนะฮะช่วงนี้สถานการณ์ก็ถือว่าเอื้อต่อเราแล้วนะครับในการใช้เงินที่เราสามารถที่จะทำกำไรมาได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เองตลาดแม้จะเป็น
อาค่ะ ค่ะ
sideway up นะครับแต่มันต้องใช้ระยะเวลาการล็อก
อืม
profit ไว้อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องนะครับตามคำแนะนำของนักวิเคราะห์แล้วครับขณะเดียวกันถ้าเกิดใครที่สนใจ
ค่ะ
trading นะครับผู้แนะนำรายการของเราวันนี้ยังคงมีประจำวันกันเช่นเคยนะครับวันนี้ เค ที บี แนะนำ ซี อาร์ ซี นะครับขณะที่ เอ เอส แอล แนะนำ Tisco Philips แนะนำ พี ที ที จี ซี ครับ
บรรยากาศดีๆนะคะ อากาศเป็นใจนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เตรียมรอต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ ดังนั้นช่วงหน้านะคะ เรามีบรรยากาศแห่งความสดใสในช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาฝากกันด้วย แต่จะเป็นที่ไหนที่คุณผู้ชมสามารถไปแชะไปชิมไปช็อปกันได้นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
พูดถึงแลนด์มาร์คในการไปเที่ยวไปถ่ายรูปนะครับหรือว่าการไปรับชมบรรยากาศดีๆช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสก็ต้องเซ็นทรัลแน่นอนนะครับเซ็นทรัลพัฒนานะครับก็เตรียมจัดกิจกรรมเอาใจประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ผ่านทางแคมเปญ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
The Magical Light สองพันยี่สิบเอ็ด ในการฉลองปีใหม่ครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับได้รับการเปิดเผยจากทางดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบมจ.เซ็นทรัลพัฒนานะครับท่านเปิดเผยว่าบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ซี พี เอ็น นะครับได้ตอกย้ำการเป็นศูนย์การค้า Thailand's Number One Center of Celebration ผ่านแคมเปญส่งท้ายปี The Magical Light สองพันยี่สิบเอ็ด มหัศจรรย์แสงแห่งความสุขในคริสต์มาสแลนด์มาร์คบนพื้นที่ศูนย์การค้าทั้ง สามสิบสาม แห่งทั่วประเทศไทยนะฮะพร้อมจัดกิจกรรมส่งท้ายปีมหกรรม Big Four Sales Event ตั้งเป้าผู้ใช้บริการช่วงปลายปีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยก็เราพยายามที่จะทำเป็นเรียกว่า the center of celebration เป็น number one celebration of Thailand Magical Light เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นคอนเซปต์ที่เราจะตกแต่งโดยใช้ lighting เนี่ยเพื่อแสดงความสดใส สร้างความสดใสให้กับคนที่มาศูนย์การค้า ไฟ lighting กว่าแสนดวงนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะฮะคนก็กลับมาช้อปปิ้งในศูนย์การค้าเราเนี่ยประมาณเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เพราะว่าเราพยายามที่จะดึงกำลังซื้อของคนที่ชั้นกลางบนขึ้นมาเนี่ยเรา target นั้นอยู่แล้วเนี่ยก็กลับเข้ามา ในช่วงปลายปีนี้เราก็พยายามที่จะนำเสนอสิทธิพิเศษใหม่ๆอีกนะฮะ
ทั้งนี้นะครับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนได้เตรียมงบประมาณกว่า สี่ร้อย ล้านบาทเพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผ่าน สาม กลยุทธ์สำคัญได้แก่การสร้าง Immersive and Meaningful Moments ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับด้วยคาแรคเตอร์ของศิลปินไทยรุ่นใหม่ระดับโลก Painter Bell นะครับจัดเต็มโปรโมชั่นสุดคุ้มเพื่อกลุ่มนะครับ Best Deal Hunter นะครับแล้วก็ Intensive Booster ด้วย สี่ Big Impact Sale Events นะครับแล้วก็เขาดาวรูปแบบใหม่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาครับ
เราจับมือร่วมกับกับ Golden Song ในการที่จะเอานักร้องเนี่ยที่จะ target กลุ่ม Young Old เนี่ยเข้ามานะฮะโจทย์ของปีนี้คือว่าเราต้องสร้างลูกค้า Special Moment ให้กับลูกค้าในแต่ละ segment ให้ชัดเจนขึ้น ตัวอย่างที่เราเอาไอ้ตัว character นะฮะมาอยู่ใน ไลน์ แล้วก็ลูกค้าของของเซ็นเตอร์สามารถโหลดฟรีนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปประเด็นที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่า Super Best Deal นะฮะก็คือว่า เราจะเอา Infrastructure ของ Central Group นะฮะที่มี FinTech นะฮะตั้งแต่ Grab นะครับ Dolphin นะ The One Card เนี่ยเข้ามา ก็อยากเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ มาที่ศูนย์การค้าของเซ็นทรัลสามสิบสามศูนย์ทั่วประเทศนะฮะมา celebrate กันนะครับ พาครอบครัวพาคนที่รักเนี่ยมาเฉลิมฉลองเนี่ยแล้วก็มาหา special moment ใหม่ๆ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะฮะ
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมสัมผัสบรรยากาศประกายแสงไฟแห่งความสุข The Magical Light สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เพลิดเพลินกับโปรโมชั่นส่งท้ายปีมากมายได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ ก็ไปทุกปีนะฮะบรรยากาศเนี่ยคึกคักอย่างมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถือว่าจะเป็นการสร้างความสุขส่งท้ายปีให้กับคุณและก็คนในครอบครัวนะครับ
ค่ะ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะก็แล้วก็สามารถส่งความสุขให้กับคนรอบตัว
ครับ
แล้วก็พาครอบครัวนะคะ ไปถ่ายภาพกันได้ที่เซ็นทรัลทุกสาขาใกล้บ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะมาเปลี่ยนคะแนนสะสมในบัตรเครดิต ให้เป็นโอกาสของการลงทุนกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการนะคะ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ที่มองเห็นโอกาสการลงทุนของคุณผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครหลาย ๆ คนณปัจจุบันนี้ถือบัตรเครดิตอยู่หลายใบนะคะ แล้วก็มีรายการการใช้จ่ายที่สามารถสร้างคะแนนสะสมได้ใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนคะแนนสะสมเหล่านี้กลายเป็นความมั่งคั่งได้นะคะ หลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะคะ รวมไปถึงบริษัทบัตรเครดิตค่ะ ที่จะเปลี่ยน point นะคะ คะแนนสะสมของท่านให้กลายเป็นโอกาสการลงทุน ความน่าสนใจนี้เป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ มาดูในเรื่องของการที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เขามีการออกโครงการ Point to Invest นะคะ ทางเลือกใหม่เปลี่ยน Point เป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ร่วมกับพันธมิตรต่างๆ จัดทำโครงการนี้ขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาดูตัวเลขกันในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีผู้ถือบัตรเครดิตในบ้านเราเนี่ยถึง ยี่สิบสี่ ล้านบัญชี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านบาท ถ้าคิดเป็นมูลค่าของคะแนนสะสมหรือว่า point จะอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน กว่าล้านบาทค่ะ แน่นอนว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น point นะคะ มันลงทุนผ่านกองทุนรวม จะยิ่งสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ถือบัตรเครดิตมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจึงมีการริเริ่มโครงการนี้ขึ้นค่ะ จะมีรายละเอียดความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านในค่ะ อีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญนะคะที่บอกว่ามีทั้งกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอส เอส เอฟ มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งกองทุนนะคะครอบคลุมความเสี่ยงของผู้ที่ถือบัตรเครดิตทุกอายุเลยนะคะ จะมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราพูดคุยกันกับคุณเมวดีประเสริฐสินธนาค่ะ กรรมการผู้จัดการจากบลจ.บางกอกแคปิตอลจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นความร่วมมือที่มีหลากหลายบลจ.เลยนะคะ แต่ว่าบลจ.ของเราเนี่ยมีความโดดเด่นเป็นพิเศษด้วย เพราะว่าเรามีกองทุนที่สามารถครอบคลุมผู้ถือบัตรเครดิตทุกอายุเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นอกจากครอบครอบคลุมผู้ถือบัตรเครดิตทุกช่วงอายุไม่พอ
ค่ะ
ของเรายังครอบครอบคลุมการลงทุนทั่วโลกด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ลงทุนแต่ในประเทศไทย แล้วก็โมเดลของการลงทุนทั้งสองอันสำหรับ เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ เป็นโมเดลเดียวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ค่ะ
อืม
ที่เราบริหารอยู่และได้รับรางวัลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีเด่นในปีนี้ด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ใช้คอนเซปต์ของ asset allocation ที่เป็น global และเราได้รับรางวัล best asset best
ค่ะ
Multi Asset Manager จาก Asia Asset Management นะ
อา
ค่ะ
คะ กองทุนสองกองนี้ เอส เอส เอฟ เนี่ยเป็นกองทุนที่แบ่งตามความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
จากเสี่ยงต่ำไปถึงเสี่ยงสูง ห้า โมเดลนะคะ
ค่ะ
ส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นกองทุนเพื่อการเกษียณอายุกองแรกที่ออกตามวัยที่จะเกษียณอายุ คืออายุที่เราจะเกษียณว่าอีกกี่ปีข้างหน้า
ค่ะ
สิบ ยี่สิบสามสิบค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่ากองทุนเนี่ยออกแบบอายุของเราเลยว่าเราต้องการจะมีวัยเกษียณที่อายุเท่าไหร่กองทุนก็จะรองรับตรงนี้
ใช่ค่ะ
ชื่อกองทุนอะไรล่ะคะมี่จำ
เอ อ ค่ะ ก็เป็น บี แคป อาร์เอ็ม
ค่ะ
เอฟ ค่ะ Target Date อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ บี แคป เอ่อ Global Wealth เอส เอส เอฟค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ถือบัตรล่ะคะบัตรเครดิตต้องใช้ point เท่าไหร่คะถึงจะมาแลกกองทุนของเราได้
ค่ะ ใช้พัน point ได้แลกหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็น
ค่ะ
point ที่แลกที่คุ้มที่สุดแล้วค่ะเพราะ
อา
ค่ะ
นอกจากจะเอ่อเป็นการเอาไปลงทุน
ค่ะ
แล้วก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาด้วย
ค่ะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพัน
ค่ะ
point เนี่ยมีในบัตรเครดิตแน่นอนนะคะดังนั้นเชิญชวนกันสักนิดนึงค่ะให้ผู้ที่ถือบัตรเครดิตนะคะนำ
ค่ะ
point ที่เรามีเนี่ยมาแลกเป็นกองทุนเพื่อเสริมสร้างความมั่งคั่งกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ปกติร้อยพันคะแนนนี้คงแลกซื้อของอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่นี้ก็เรียกว่าธนาคารให้เยอะมากเลย
ค่ะ
ให้ร้อยบาท แล้วก็ถ้าเกิดมาลงทุนมาเปิดบัญชีใหม่แต่ละท่านเนี่ยยังได้บัตร
ค่ะ
Starbucks อีกหนึ่งร้อยบาทด้วยค่ะ
อืมก็คือได้สองต่อเลยนะความคุ้มค่าแล้วก็ยังมีบัตรกำนัลที่มอบให้ด้วยนะคะและแถมที่สำคัญกองทุนยังรองรับความเสี่ยงทุกความเสี่ยงแล้วก็ทุกอายุของผู้ที่จะมาแลกบัตรเครดิตเอาบัตรเครดิตเนี่ยมาแลกเป็นกองทุนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
คุณผู้ชมคะและหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะก็คือทางด้านของบลจทหารไทยที่นอกจากจะมีกองทุนจากบลจทหารไทยแล้วนะคะยังควบไปด้วยกับกองทุนจากบลจธนชาตกันด้วยค่ะจะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวเราพูดคุยกันกับคุณอรรถพลกิติอัครเสถียรค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรและบริหารผลิตภัณฑ์บลจทหารไทยจำกัดค่ะสวัสดีค่ะครั้งนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์เป็นโครงการที่ดีเลยนะคะที่จะเอา point ของบัตรเครดิตเนี่ยมาแลกเป็นกองทุนได้ทางด้านของเราค่ะบลจทหารไทยมีกองทุนอะไรที่เข้ามาร่วมโครงการนี้บ้างคะ
ก็ทางบลจเนี่ยกองทุนที่เข้าร่วมโครงการคราวนี้เนี่ยจะเป็นกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าในกองทุน
ค่ะ อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ ของเราเนี่ยเรามีกองทุนให้เลือกถึง สิบแปด กองทุน
ค่ะ
นะครับมันก็จะ ลงทุนเป็นการครอบคลุมการลงทุนตั้งแต่หุ้นไทยแล้วก็หุ้นต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับตราสารหนี้ไทยตราสารหนี้ต่างประเทศแล้วก็การลงทุนทางเลือกไม่ว่าจะเป็นในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าในทองคำนะครับก็จะ
อืม
ค่ะ
มี ทางเลือกให้ลงทุนได้หลากหลาย
ค่ะคือแสดงว่ากองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็มีทางเลือกหลากหลายที่จะให้นักลงทุนหรือว่าคนที่ถือบัตรเครดิตไปแลก point เพื่อจะลงทุนได้ทีนี้อยากสอบถามว่าเราต้องมี point เท่าไหร่ถึงจะมาแลกกองทุนสำหรับบลจทหารไทยได้อะ
สำหรับทางธนาคารทหารไทยเนี่ย
ค่ะ
บัตรเครดิตของธนาคารทหารไทยเนี่ยเขาให้ใช้ point เจ็ดพันห้าร้อย point จะแลกเป็นหน่วยลงทุนได้ห้าร้อยบาท
อืม ค่ะ
ครับ
สามารถแลกได้แล้วแล้วโทรไปสอบถามหรือว่าจะแลกได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ต้องโทรไปทาง call center ของธนาคารนะครับเบอร์หนึ่งห้าห้าแปด
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เรารับทราบถึงในส่วนของกองทุนบลจทหารไทยกันไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีทางด้านของบลจธนชาตที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมกันด้วยมีกองทุนจากทางด้านของธนชาตด้วยไหมคะ
ใช่ครับสำหรับทางธนาคารธนชาตที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็สามารถนำ
ค่ะ
point บัตรเครดิตของธนาคารธนชาตเนี่ย หนึ่งพัน point
อืม
แลกเป็นหน่วยลงทุนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็กองทุนของธนชาตที่เข้าร่วมโครงการคราวนี้เนี่ยจะชื่อกองทุน
ค่ะ
T-Cash นะครับหนึ่งกองทุนเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะอยากจะให้เชิญชวนสักนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของการถือบัตรเครดิตแน่นอนแหละเรานำเงินในอนาคตมาใช้ถ้าเราเอา point มาเนี่ยมาซื้อกองทุนมันจะเสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ถือบัตรได้
ใช่ครับก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนส่วนใหญ่เขาจะใช้ point แลกตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างนี้ก็อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวได้นะครับก็อยากเชิญชวนให้แลก
ค่ะ
point มาแล้วก็มาลงทุนนะครับ
ค่ะ
สำหรับ กองทุนที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็เป็นกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งนอกจากจะได้เงินลงทุนแล้วยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนำ
ค่ะ ค่ะ
point ของบัตรเครดิต ที เอ็ม บี เนี่ยมาแลกเป็นหน่วยลงทุนของ อาร์ เอ็ม เอฟ ของกองทุนทหารไทย
ค่ะอาจถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะคะใช้บัตรเครดิตได้ด้วยเอา point มาแลกเป็นกองทุนเสริมสร้างความมั่งคั่งได้ผลตอบแทนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับโครงการ Point to Invest นะคะทางเลือกใหม่เปลี่ยน Point เป็นกองทุนรวมค่ะ เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ ผู้ที่สนใจนะสามารถเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผ่านออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ และที่สำคัญสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช พอยต์ ทู อินเวสต์ ค่ะ
มีกองทุนของหลากหลายบลจชั้นนำรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ ใครที่สะสม point ไว้เยอะๆนะคะ ปีนี้อาจจะไม่ได้แลกเป็นของใช้หรือว่าแลกเป็น flight บินนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศได้ ดังนั้นก็ใช้ point ให้เป็นประโยชน์ละค่ะ ดีไม่ดีนะคะ กองทุนเหล่านี้อาจจะสร้างผลตอบแทนที่งอกเงยในอนาคตให้กับคุณผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาอัปเดตฝากกันในเช้าวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ